สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขกำลังวันเสาร์งวดหนึ่งกรกฎาคมหกหกงวดที่แล้วเข้าตรงๆมาแล้วงวดที่แล้วก็เข้ามาแล้วเลขกำลังวันเสาร์งวดหนึ่งกรกฎาคมหกหกย้ำตัวเลขนี้ชัดๆใกล้เข้ามาอีกแล้วสำหรับการประกาศรางวัลประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกหลายคนอาจจะมีเลขในใจกันอยู่แล้วแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีวันนี้ทีมงานสยามนิวก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคย สำหรับเลขกำลังวันเสาร์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะตรงแต่ต้องใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์นะคะได้แก่เลข ศูนย์ สาม สี่ เลขสามตัว ศูนย์ สาม สี่ สี่ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม เลขสองตัว ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม สี่ สี่ สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ